สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับ อู้ สิคว่ำอีกแล้ว บ่สบาย น้องถัดถะเป็นหวัด อากาศเปลี่ยน มา มา หายใจยากนะ ตืดตาดตืดตาดอยู่ อีโตน บ่มีดอก มันบ่คือไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์มันมีฮอดไข่เพิ่นติ ไก่พันธุ์นะเฮ้ย แม่เพิ่นแต่งกิน พุ้น หมอนอยู่พี้ได้นี่ ขวางมาฮอดพี้แหละ ตบก้นอ้ายถัดถะก่อน ตบก้นอ้ายถัดถะก่อน นอนดีๆ ติลูก เอาเพิ่นนอนดีๆ ก่อนทุกคน นอนไปเบิดเลยครับ อันนี้นี่ โอ้ย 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 อมมือตัวเองเว้ย อย่าอมมือเจ้าของติลูก โอ้ย โอ้ย เบื่อเด้หวัดนี่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นใส่ผู้ใหญ่นี่ เป็นใส่ให้ช้างเด็กน้อย ฮะ ปกหน้าเจ้าຂອງ. <coughs> โอ้ น้องจะแข่งใช่ลูก จะแข่งบ่ จะแข่งเบิ่ง น้องจะแข่งเบิ่ง น้องจะแข่งเบิ่ง เออ ปกตา จะแข่งเบิ่ง จะแข่งเบิ่ง จะแข่งเบิ่งลูก จะแข่งโชว์ มา พ่อบอกให้จะแข่ง ไปไห้บัดนี้ โอ้ย เพิ่นหายแฮงแล้วคนเอ้ย เบิ่ง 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 พ่อแปลงให้ เอา น้องจะแข่งนี่ โอ้ย อยากลุกบ่ มา มา ลุกก็ลุกมา